พระภิกษุสามเณรในพื้นที่อำเภอจักราช ต่างเดินทางเข้าสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีประจำปี พ.ศ. 2568 ณ สนามสอบวัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูสุภาจารนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพันจ่าอากาศโทสมพงษ์หมั่นสาร นายอำเภอจักราช เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนหน้าพระพุทธ เคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ในการสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีประจำปี 2568 ของคณะสงฆ์อำเภอจักราช สนามสอบวัดโคกสุภาราม ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ค่ะ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสันติธรรมานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลสำโรงเขต 2 วัดนารายณ์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาเป็นกรรมการกลาง พร้อมกล่าวคำปราศัยจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ แม่กองธรรมสนามหลวง ซึ่งผู้ที่เข้าสอบล้วนได้ผ่านการเรียนมาแล้ว จึงเดินทางเข้ามาทดสอบความรู้หรือประเมินผลความรู้ของตน เพื่อเข้าสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปี 2568 ในสนามสอบแห่งนี้นะคะ พร้อมได้ตั้งปณิธานว่าจะเป็นศาสนทายาทที่ดี เป็นศักดิ์ศรีของคณะสงฆ์ต่อไปค่ะ ในการสอบธรรมสนามหลวงสนามนี้นะคะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีกรรมการคุมสอบกว่า 10 รูป และมีพระภิกษุสามเณรร่วมเข้าสอบ 81 รูป ซึ่งแบ่งเป็น 2 ห้องสอบ จะสอบทั้งหมด 4 วันนะคะ ในวันแรกจะสอบในวิชากระทู้ธรรม วันที่ 2 วิชาพุทธประวัติ วันที่ 3 วิชาพระธรรม และวันที่ 4 วิชาพระวินัย ซึ่งใช้เวลาในการสอบ 3 ชั่วโมงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ